ฮัลโหลเป็นไงกันบ้างครับ มีพวกคุณหลายๆคนนะครับ อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับทรงผมที่นักเรียนสามารถตัดได้ วันนี้ผมก็เลยจะมาบอก 10 ทรงผมที่นักเรียนสามารถตัดได้แล้วก็ดูดี เบื่อไหมที่ต้องโดนไถต้องโดนคีบ ผมเข้าใจความรู้สึกนั้นดี แต่หลังจากที่คุณดูคลิปนี้แล้วเนี่ย คุณจะไม่มีความรู้สึกนั้นอีกต่อไป เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะไปดูกันเนี่ย ก็กดไลค์ให้ผมสัก 1,000 ไลค์ด้วยนะครับ โอเค ทรงผมสำหรับนักเรียนเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับว่าโรงเรียนไหนจะให้ได้ไว้ความยาวได้เท่าไหร่ จะไว้ทรงไหนได้บ้าง อาจจะไว้ได้แค่ทรงนักเรียน บางโรงเรียนอาจจะไว้ได้แบบรองทรงรองหวีรองต่ำแล้วแต่โรงเรียน แล้วแต่บางโรงเรียน หรือว่าบางโรงเรียนเนี่ยอาจจะไม่สนใจเลยก็ได้ แค่แบบอย่าให้มันยาวจนเกินไป เพราะฉะนั้นผมก็จะมาหลาย ๆ รูปแบบหลาย ๆ สไตล์ แต่ผมจะเน้นไปทาง Fade เพราะว่านักเรียนสามารถตัดได้ แล้วก็ดูดี แล้วก็ใช้เวลาในการเซตไม่นาน ทรงที่ 1 ก็คือ taper fade ทรงนี้เนี่ยไม่มีความยุ่งยากแต่ว่าดูดีมากๆ แค่ไล่ระดับของผมตั้งแต่ด้านข้างไปถึงต้นคอของคุณ ก็ค่อยๆไล่ระดับความยาวลงมาเรื่อยๆนะครับ แล้วแต่ว่าโรงเรียนของคุณเนี่ยสามารถไว้ด้านข้างแล้วก็ด้านหลังได้ยาวขนาดไหน ก็ลองไปปรับกันได้นะครับ หรือว่าเป็นความชอบของคุณก็ได้ว่าคุณชอบสั้นขนาดไหน ชอบยาวขนาดไหนก็ลองเอาไปปรับกันดูได้ ทรงที่ 2 Skin Fade Undercut ทรงนี้เนี่ยสำหรับใครที่โรงเรียนสามารถไว้ผมข้างบนยาวได้สักนิดนึงเนี่ยก็ตัดทรงนี้จะดีมากนะครับ เพราะว่านอกจากมันจะดูเรียบร้อยแล้วเนี่ย เวลาเสาร์อาทิตย์คุณยังสามารถเซ็ตผมข้างบนได้อีก โดยที่เวลาไปตัดเนี่ยก็จะเหมือน2ทรงที่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าด้านบนแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นส่วนที่ยาวที่สุด ก็สามารถแบบให้เขาใส่ layer ลงไปในผมข้างบนสักนิดนึงก็ได้ เพื่อแบบเวลาที่คุณเซ็ตแล้วเนี่ยมันจะได้ง่ายขึ้น ทรงที่ 3 Skin Fade ทรงนี้เนี่ยก็จะคล้ายกับทรงที่แล้วมากๆนะครับ แต่อย่างไรก็ตามทรงนี้เนี่ยจะไล่ความยาวถึงหนังศีรษะของคุณเลย ถ้าเกิดว่าคุณอยากให้มันดูเรียบร้อย หรือว่าโรงเรียนของคุณเคร่งกว่าโรงเรียนอื่นๆเนี่ย ก็ตัดทรงนี้จะดีกว่านะครับ เพราะว่าทรงนี้เนี่ยมันจะดูเรียบร้อยกว่า แล้วก็ดูสะอาดมากกว่า เวลาไปตัดเนี่ยก็แค่บอกช่างให้เขาไถให้ถึงติดหนังศีรษะขึ้นไปเลยนะครับ ทรงที่ 4 High Fade หรือว่ารองทรงสูงนั่นเอง ทรงนี้เนี่ยก็ตามชื่อเลย และผมคิดว่าหลายๆคนก็คงรู้จักกันดี ด้านบนเนี่ยจะเป็นส่วนที่ยาวที่สุด ส่วนด้านข้างเนี่ยส่วนที่ไล่ระดับมันก็จะอยู่สูงขึ้นมา แล้วก็ค่อยๆไล่ระดับลงมาเรื่อยๆ และส่วนมากเดี๋ยวนี้แล้วเนี่ยโรงเรียนเขาก็สามารถให้ตัดรองทรงสูงกันได้แทบจะทุกโรงเรียนแล้วมั้งผมคิดว่านะ แล้วตัดยังไงให้มันดูดีล่ะรองทรงสูงเนี่ย สิ่งที่พวกคุณไม่รู้ก็คือ ความสำคัญของทรงนี้เนี่ยที่สามารถตัดให้มันดูดีแล้วก็ดูเท่ขึ้นมาเนี่ยก็คือให้เขาใส่ layer เข้าไปในผมด้านบนนะครับ เพราะว่าเวลาที่คุณไม่ได้เซ็ตแล้วเนี่ย เวลาที่ผมมันตกลงมาเนี่ย มันก็จะดูแบบไม่รกมาก แล้วก็ไม่ยุ่งมาก แล้วก็ไม่บานออก และเสาร์อาทิตย์หรือว่าเวลาที่คุณไปเที่ยวเนี่ย คุณก็สามารถเซ็ตผมของคุณได้ ทรงที่ 5 Mid Fade หรือว่ารองทรงกลางนั่นเอง ทรงนี้เนี่ยด้านข้างก็จะเริ่มที่บริเวณกลางๆนะครับ โดยที่ใช้การ์ดหรือว่า clipper ในการไล่ระดับมากกว่าการ taper นะครับ ทรงนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่อยากดู modern โดยคุณสามารถเลือกเซตผมเป็นปอมปาดอหรือว่า undercut ก็ได้ โดยมันก็ขึ้นอยู่กับรูปแบบเส้นผมของคุณด้วยว่าคุณมีรูปแบบผมตรงผมหยิกหรือว่าผมลอนอะไรแบบนี้ การเซตเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันออกไป แต่ผมแนะนำให้ผมด้านข้างเนี่ยสั้นสักนิดนึงนะครับ เพื่อมันจะได้ดูเรียบร้อยหน่อย ทรงที่ 6 low fade หรือว่ารองทรงต่ำนั่นเอง ทรงนี้เนี่ยบางโรงเรียนเขาก็อนุญาตให้ตัด แต่หลักๆของทรงนี้เนี่ยด้านข้างของเขาก็จะเริ่มต่ำกว่าทรงที่แล้ว ซึ่งมันจะทำให้ผมด้านข้างของคุณเนี่ยดูมี layer มากขึ้น แล้วก็สามารถเซตได้หลายทรงมากขึ้น แต่สิ่งที่ผมแนะนำเนี่ยก็คือพยายามไว้ผมด้านข้างให้สั้นกว่าผมด้านบนเสมอนะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ยมันก็จะดูพองและอาจจะทำให้หน้าคุณดูกลมได้ Broad Fade ทรงนี้เนี่ยถ้าเกิดดูเผินๆก็จะคล้ายกับทรง skinhead แต่แตกต่างกันที่ทรงนี้เนี่ยจะมีผมด้านบนที่ยาวกว่า โดยสมมติว่าด้านข้างของคุณใช้การ์ดเบอร์1เนี่ย ผมด้านบนก็อาจจะเป็นเบอร์ 2 หรือว่าเบอร์ 3 มันจะทำให้ผมของคุณเนี่ยดูมีอะไรมากกว่าทรง skinhead และมันก็จะทำให้หน้าของคุณเนี่ยดูยาวขึ้นสำหรับคนที่หน้ากลมแล้วก็อยากไว้ผม skinhead เนี่ยก็ตัดทรงนี้ก็จะดีกว่า skinhead นะครับ เพราะว่ามันจะทำให้หน้าของคุณเนี่ยดูยาวขึ้นมากว่าทรง skinhead นิดนึง ทรงที่ 8 side part ทรงนี้เนี่ยเป็นทรงที่ผมชอบมากนะครับเป็นการส่วนตัว โดยปกติแล้วเนี่ยทรงนี้ผมด้านบนจะยาวนะครับ แต่ว่ามันก็สามารถปรับให้มันสั้นลงได้นะครับ เมื่อผมสั้นลงแล้วเนี่ยความสำคัญมันก็อยู่ที่การเซตนะครับ แล้วด้านข้างก็อาจจะเอาสักเบอร์ 2 ก็ได้นะครับ มันไม่มีปัญหาสำหรับการตรวจ เวลาเซตเนี่ยผมแนะนำให้ใช้เป็นครีมหรือว่าเป็น clay นะครับ เพราะว่าเวลาเซตเนี่ยมันจะทำให้ผมคุณไปทิศทางที่คุณต้องการ แล้วก็ทำให้ผมคุณเนี่ยดูยาวมากขึ้น ทรงที่ 9 French Crop ทรงนี้เนี่ยเป็นทรงที่ผมพูดมาเยอะมากๆหลายคลิปมากๆเลยนะครับในปีนี้ และมันก็เป็นทรงที่สามารถดูแลได้ง่าย และมันก็มาแรงมากในปีนี้ French Crop เนี่ยมันเป็นทรงที่แทบจะเข้าได้กับทุกโครงหน้านะครับ เมื่อก่อนเนี่ยมันเคยฮิตมากนะครับ แล้วก็หายไปสักพักหนึ่ง แล้วมันก็กลับมาฮิตอีกในปีนี้ โดยที่ถ้าเกิดคุณอยากได้ทรงนี้เนี่ย คุณก็ไม่ต้องทำอะไรมากนะครับ แค่ไถด้านข้างให้สั้น แล้วก็ไว้ผมด้านบนให้ยาว แล้วก็ตัดหน้าม้า โดยใส่ layer ลงไปในผมข้างบน อย่างที่เห็นในรูปมันจะช่วยให้ผมคุณเนี่ยดูมี texture มากขึ้น ดูมี layer มากขึ้น ดูมีอะไรมากกว่าผมที่แบบเรียบๆ โดยเวลาที่คุณเซ็ตเนี่ย คุณก็อาจจะใช้แค่มูสก็ได้นะครับ โดยที่แบบถูๆๆแล้วก็ขยี้ลงไปสักนิดนึงก็โอเคแล้ว สามารถออกจากบ้านได้แล้วก็ดูดีอีกด้วย ทรงที่ 10 Brush up slash undercut ทรงนี้เนี่ยเป็นทรงที่คลาสสิกมากๆนะครับสำหรับผู้ชาย โดยทรงนี้เนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดของมันก็คือการเซ็ตนะครับ คุณต้องคอยเซ็ตผมให้มันดูดีอยู่เสมอ ถ้าเกิดว่าวันไหนที่คุณไม่เซ็ตแล้วเนี่ย ผมมันอาจจะแบบตกลงมาแล้วมันจะเป็นแบบแปลกๆอ่ะ ซึ่งผมคิดว่ามันดูไม่ค่อยดี ผมมั่นใจว่าช่างทุกๆคนเนี่ยรู้จักทรงนี้อย่างแน่นอน แต่ถ้าเกิดเขาไม่รู้จักเนี่ย ผมคิดว่าคุณควรจะรีบเดินออกจากร้านนั้นให้เร็วที่สุด โอเคนะครับ แล้วก็นั่นเป็น 10 ทรงผมสำหรับนักเรียน หรือว่าคนที่ชอบผมสั้น และสำหรับบางคนที่โรงเรียนบังคับให้ตัดแค่ทรงนักเรียนเนี่ย ก็มันก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรมากนะครับ ใช่มันเลวร้าย แต่ว่ามันไม่ใช่แบบโลกจะแตกอะไรแบบนี้สำหรับผมเนี่ยมันก็โอเคนะครับ ผมคิดว่าคุณแค่พยายามรักษาความสะอาดของศีรษะ แล้วก็รักษาความสะอาดของตัวคุณ แล้วก็รอเมื่อไหร่ที่คุณสามารถจะไว้ผมยาวได้ก็นั่นแหละคุณมีเวลาอีกตั้งเยอะแยะที่สามารถจะไว้ได้โอเคนะครับและถ้าเกิดว่าคุณดูคลิปนี้แล้วชอบหรือว่าเป็นประโยชน์เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปเพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับรวมถึงอย่าลืมกด subscribe ช่องของผมด้วยนะครับถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ได้กดแล้วถ้าเกิดคุณมีคำถามหรือว่าข้อสงสัยเนี่ยก็คอมเมนต์บอกผมข้างล่างก็ได้นะครับขอให้ทุกๆคนมีวันที่ดี Goodbye.